พระบรมราชานุสาวรีย์ในสวนสุขภาพลัดโพธิ์ถือเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญ และจุดที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้มาเยือน ด้วยองค์ประติมากรรมอันงดงาม แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีต่อการพัฒนาและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของไทย ความหมายเชิงสัญลักษณ์ สะท้อนถึงพระราชปณิธานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน พื้นที่รอบอนุสาวรีย์กลายเป็นลานแห่งแรงบันดาลใจสำหรับกิจกรรมรวมพลังชุมชน เช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน และพิธีถวายความจงรักภักดี การพัฒนาจะต้องพัฒนาคนให้มีคุณธรรม มีวินัย มีความรู้และความสามารถควบคู่กันไป พระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ความรู้สึกของผู้มาเยือน สัมผัสความสงบและเปี่ยมศรัทธา กลายเป็นหมุดหมายแห่งความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้บริการนะครับ หรือเป็นเจ้า สำหรับวันนี้นะครับทางสมาคมผู้รับทุน JICA แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้เรียนเชิญนะครับทางองค์การ JICA ประจำประเทศไทยด้วยนะครับ รวมถึงบริษัทสารยาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ หรือผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับพวกเรานะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พก.โดยนายโชคชัย วิเชียรชัยยะ อธิบดี พก.มอบหมายให้ นางสาวอมรศรี รัศมิทัศน์ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองสวัสดิภาพและพัฒนาคนพิการ เป็นผู้แทนเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปี 2568 มิสเตอร์ชูสุเกะ
Hamanshi, Director of the Division of Welfare Protection and Development for Persons with Disabilities.
ซาคุโดะ หัวหน้า คณะผู้แทนองค์การไจก้าประเทศไทย ได้กล่าวถึงกิจกรรมในวันนี้
Mr. Natakon, Superintendent of the Phra Pradaeng Home, and Mr. Passon, the Vice President of JICA Alumni Association of Thailand, Mr. Matsumoto, Managing Director of Saraya Corporation, and all the guests gathering today. On behalf of JICA, it is my honor to be here together with you today. And I'm very glad to be a part of this charitable donation event for the Phra Pradaeng Home for persons with disabilities.
JICA has making effort to contribute for social and economic development of Thailand for decades. And we are supporting not only hardware infrastructures project, but also social and human development projects, including support for socially vulnerable persons. Guided by our principle for human security, JICA is committed to working with Thailand to ensure no one left behind, even amid its remarkable economic development. By supporting efforts that benefit the socially vulnerable persons, including people with disabilities. Today we have, I have my colleague from APCD. She's a volunteer at APCD. Ms. Kato, Mr. Kato. The Asia Pacific Development Center for Disability has been one of our long-term cooperation projects for capacity development and empowerment of people with disabilities since 2002, and more than 20 years for cooperation with Japanese experts and volunteers such as she. And that APCD is not only well known for Thailand, but also hosting.
บริษัท ศาลายาอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์จำกัด โดยมิสเตอร์ริว มัตสึโมโตะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ได้กล่าวสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ นายประสงค์นรจิต อุปนายกคนที่ 1 สมาคมผู้รับทุน JICA แห่งประเทศไทย และคณะกรรมการ ให้เกียรติร่วมทำกิจกรรมการกุศลด้วย โดยมีว่าที่ร้อยตรีณัฐกร ธงสะอาด ผู้ปกครองสถานคุ้มครองสวัสดิภาพและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ให้การต้อนรับ กิจกรรมมอบเงินและสิ่งของบริจาคครั้งนี้ จากท่านผู้มีจิตศรัทธารวมมูลค่า
ตัว จำนวนมหาศาลเลยนะครับ
กว่า 400,000 บาท
แล้วก็วันนี้เราหยิบยกมาเป็นเพียงแค่ตัวอย่างในการรับมอบส่งมอบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลยนะครับ ทุกหน่วยงานทุกบริษัทปรบมือดังด้วยครับ แล้วก็ขอถ่ายรูปต่อครับอยู่ที่เดิมครับถ่ายรูปต่อ
กิจกรรมการกุศล JICA ปี 2568 ผนึกพลังไทยญี่ปุ่น ปลูกต้นไม้ หนุนอาชีพคนพิการ เยี่ยมสถานสงเคราะห์ เดินหน้า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กิจกรรมการกุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปี 2568 จัดโดยสมาคมผู้รับทุน Jica แห่งประเทศไทย ร่วมกับองค์การ Jica ประเทศไทย และบริษัทศาลายา อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยแลนด์ จำกัด กิจกรรมการกุศลในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ณ สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือพก.
นะคะ
กิจกรรมปลูกต้นไม้ ซึ่งประกอบด้วย ต้นรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 สื่อถึงความจงรักภักดี และต้นเหลืองเชียงราย สัญลักษณ์แห่งความสดใส เข้มแข็ง และการยืนหยัดบนแผ่นดินไทย กิจกรรมการกุศล JICA ปี 2568 ผนึกพลัง ไทย ญี่ปุ่น ปลูกต้นไม้ หนุนอาชีพคนพิการ เยี่ยมสถานสงเคราะห์ เดินหน้า
เป็นความร่วมมือความช่วยเหลือ
ไม่ทิ้งใคร
very nice ค่ะ
ไว้ข้างหลัง
Give a hand
ปลูกต้นไม้ร่วมกัน โดยมี
to plant a tree
มิสเตอร์ชุนสุเกะ ซาคุโดะ
the green plant.
หัวหน้าคณะผู้แทนองค์การ JICA ประจำประเทศไทย
Yeah.
นายริว มัตสึโมโตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศาลายา อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยแลนด์จำกัด
ต้นรวงผึ้งค่ะ
นายประสงค์นรจิต อุปนายกคนที่ 1 สมาคมผู้รับทุน JICA แห่งประเทศไทย และคณะกรรมการให้เกียรติร่วมทำกิจกรรมดังกล่าว
โอ้ความสุขความเจริญ
ณ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ และพัฒนาคนพิการพระประแดง
โอ้โห
จังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โห
กิจกรรมปลูกความสัมพันธ์ ทั้งไทยและญี่ปุ่น ช่วยกันสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม ด้วยการสนับสนุนของท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ คือรากฐานของมิตรภาพ ความเข้าใจ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ร่วมกันระหว่างไทยและญี่ปุ่น โดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายที่เปราะบางอย่างคนพิการ ซึ่งต้องไม่ลืมว่าทุกคนมีคุณค่าและสมควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ต่อมาทางคณะได้ร่วมกันเยี่ยมชมกิจกรรมภายในสถานคุ้มครอง ชื่นชมการดูแลที่มีทั้งด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ และพัฒนาอาชีพให้แก่คนพิการ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ คือ ผลิตภัณฑ์ตะกร้าสานจากฝีมือคนพิการ ที่มีความประณีต สวยงาม ใช้ประโยชน์ได้จริง สะท้อนถึงศักยภาพและคุณค่าของคนพิการในการพึ่งพาตัวเองให้มีอาชีพที่ยั่งยืน เมตตาธรรมค้ำจุนโลกา จนกว่าจะพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป